来，你阿妈呀，我的就到。
ก่อนจะไปรับชมคลิปกันต่อนะครับ หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ และอยากจะสนับสนุนช่องหลอนก่อนนอน ก็สามารถโดเนทได้ที่ คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับ หรืออีกวิธีคือการสมัครเป็นสมาชิกช่องแบบรายเดือน เพื่อรับชมคลิปพิเศษที่คุณไม่ควรพลาด เท่านี้ผมและทีมงานก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ช่วยให้พวกเรายังสามารถทำคลิปกันต่อไปได้
กลางดึกคืนนั้น ขณะที่คู่รักกำลังหลับไหลอยู่ในห้องอันเงียบงัน หญิงสาวสะดุ้งตื่นขึ้นมากระทันหัน เมื่อได้ยินเสียงร้องสะอื้นของใครบางคน ดังแว่วไปทั่วห้อง เธอพยายามปลุกแฟนหนุ่มให้ลุกขึ้นไปตรวจสอบด้วยกัน แต่เขากลับไม่สนใจ นอนนิ่งราวกับไม่รับรู้เสียงใด สุดท้าย เธอจึงจำใจต้องลุกไปเผชิญกับความน่ากลัวนั้นตามลำพัง และเรื่องที่น่าเหลือเชื่อก็เกิดขึ้น ทันทีที่เธอเปิดตู้เสื้อผ้าออก เสียงดังกล่าวนั้นก็เงียบหายไปดื้อๆ
ねえ、ねえ起きて。ねえ起きて、よしのり。ねえ、な、ねえなんで。うん。
เธอรู้สึกขนลุกซู่ รีบกลับไปหาแฟนและพยายามปลุกเขาอีกครั้ง แต่ทว่ารูปร่างที่อยู่ใต้ผ้าห่มกลับไม่ใช่แฟนหนุ่มของเธอ แต่กลายเป็นรูปร่างของผู้หญิงชุดดำคนหนึ่งที่โผล่มาจากไหนไม่รู้ ในเสี้ยววินาทีนั้น สิ่งนั้นก็ลุกขึ้นพร้อมกับพุ่งเข้าหาเธอ ด้วยความรวดเร็วอันน่าสยดสยอง ไม่รู้ว่าคืนนั้น เธอเอาชีวิตรอดจากสิ่งนั้นได้ยังไง แต่ก็เป็นเรื่องที่น่าขนลุกเอามากๆ นี่คือครั้งที่สองที่คุณแทนกลับมาที่ห้างร้างกลางป่า หลังจากที่คราวก่อนเขาได้เจอกับชายปริศนาที่โผล่มา แต่ทว่าชายคนนั้นกลับไม่มีเงาเหมือนมนุษย์ทั่วไป คราวนี้คุณแทนมาพร้อมเพื่อนสนิท และทั้งสองตั้งใจจะอยู่ที่นี่จนถึงค่ำเพื่อดูว่าคืนนี้จะเกิดอะไรขึ้นอีกหรือไม่ ระหว่างพักอยู่บนห้าง ท่ามกลางความมืดเงียบของป่า พวกเขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าดังมาจากด้านล่าง เสียงนั้นดังใกล้ขึ้นทีละนิด คล้ายใครบางคนกำลังเดินวนเวียนอยู่ใต้ห้าง พอลุกไปส่องไฟดู ก็พบว่ามีชายคนหนึ่งยืนอยู่ด้านล่าง และที่น่าตกใจกว่านั้น เขาคือชายคนเดิมที่คุณแทนเคยเจอเมื่อคราวก่อน แต่ครั้งนี้เขาดูเกรี้ยวกราดกว่าเดิม ชายดังกล่าวถามขึ้นเสียงแข็งว่าพวกเขาเข้ามาทำอะไรที่นี่ ทั้งที่ดูเป็นคนธรรมดา แต่กลับมีบางอย่างในแววตาและท่าทางที่ทำให้รู้สึกไม่ปลอดภัย
ผมเนี่ย ลุ้นพอสมควรนะทุกคนนะว่า เราเนี่ยจะเจอ อะไรหรือเปล่านะครับซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ยผมมาคนเดียวเนี่ย ผมเจอนะครับผม นะเดี๋ยวต่อจากนี้ผมกับอาจารย์เชนก็จะขอตัวพักผ่อนแล้วนะครับนะ
ครับผม
ก็เดี๋ยว
เหมือนมีคนเดินอยู่ข้างล่างนะ
อาจารย์ เนี่ยเขาถามว่ามาทำอะไรกันไหนอาจารย์
นี่นี่นี่อยู่นี่ ไปไหน ใครวะ
เลยอยู่อะ
เร็วก็เลย
เนี่ยทุกคนเขา เขาดุมากเลยนะครับเขาทำเสียงดุมากเลยทุกคน
ชายปริศนาเดินวนอยู่รอบต้นไม้เงียบๆ ราวกับเฝ้าสังเกต ก่อนจะหายลับเข้าไปในเงามืดอย่างไร้ร่องรอย ทำให้คุณแทนและเพื่อนแทบไม่กล้าลงจากห้างในคืนนั้น แล้วคุณผู้ชมคิดว่าชายคนที่ทั้งสองได้เจอนั้นคืออะไรกันแน่ จะเป็นคนธรรมดา หรือว่าจะเป็นผี หรือปีศาจที่ปลอมตัวมาหลอกพวกเขา
เขาดุมากเลยนะครับเขาทำเสียงดุมากเลยทุกคนเขามาถามว่าเราเนี่ยมาทำอะไรกันที่นี่ นะครับคนเดิมชุดเดิมเลยทุกคน เฮ้ยเขาไปไหนแล้วนั่นน่ะ อาจารย์
ใครวะ
อาจารย์เหมือนเขาจะโกรธแล้วนะ ที่เรามานอนที่เนี่ย จริงๆเขา ฟังเสียงเขาดิเออเขาแบบ
เหรอ
พูดแบบตะคอกเสียงดังนะ
เม ชายหนุ่มผู้ชื่นชอบในการไปสำรวจสถานที่เฮี้ยนๆของญี่ปุ่น วันนี้เขาก็ได้เดินทางไปที่ศาลเจ้านิเอโกะในจังหวัดชิซุโอกะ ซึ่งบนศาลเจ้าแห่งนี้เป็นลานโล่งๆที่มีพื้นที่กว้างขวาง แต่ก็แฝงไปด้วยความอึดอัดของบรรยากาศที่ไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ที่นี่บ้าง ก่อนที่เขาจะได้ยินเสียงฝีเท้าดังขึ้นรอบๆบริเวณที่เขายืนอยู่ เมื่อเดินต่อไปเขาก็เห็นกับรองเท้าคู่หนึ่งที่ถอดวางไว้เหมือนกับว่าเพิ่งมีคนมาที่ศาลแห่งนี้ได้ไม่นาน ขณะที่กำลังสำรวจต่อไป ชายหนุ่มก็ได้ยินเสียง คล้ายเสียงของคนที่กำลังคุยกันดังอยู่ใกล้ๆ ทำเอาเขาผวาไปชั่วขณะ
ちょっと待って、マジ入りたくね。超怖いわ。お邪魔します。
何足音みたいなした。うん。入り口がないな。多分中、んはい。あ、やばい。なんか、ちょっと苦しい。急に苦しくなってきた。
หลังจากนั้นเมย์ก็ได้นำกระจกสามด้านมาวางบนพื้น พร้อมกับปักธูปเอาไว้ตรงกลาง เชื่อว่าการทำแบบนี้จะทำให้เส้นทางของโลกวิญญาณนั้นเปิดออก และจะมีดวงวิญญาณเข้ามาที่ศาลเจ้า เพื่อปรากฏตัวให้เขาเห็น ระหว่างที่รอนั้นกล้องของเมย์ก็ได้บันทึกเสียงที่คล้ายกับเสียงของเด็กเอาไว้ ทำให้เขาถึงกับสะดุ้ง
やばい、トイレ行きたい。よかったら、誰かいたら出てきてください。よかったら三面鏡もあるんで。あ、 <laughs> ちょ、ちょっと待って。
จากนั้นก็ได้ถ่ายภาพเก็บไว้ ซึ่งในภาพนั้นก็ปรากฏหมอกสีขาวที่ดูลึกลับ และก่อนที่เมย์จะกลับ เขาก็ได้ยินเสียงของคนที่คุยกันเสียงดังมาก อีกทั้งยังมีรูปร่างเคลื่อนไหวในความมืด ไม่รู้ว่าเป็นคนที่ผ่านเข้ามาในศาลเจ้าหรือไม่ หรืออาจจะเป็นบางสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้น ในประเทศอินเดียมีสถานที่รกร้างมากมายที่หลงเหลือจากอารยธรรมเก่าแก่ และหนึ่งในนั้นก็คือพื้นที่ปริศนาแห่งนี้ที่ถูกปล่อยทิ้งไว้มานานจนผู้คนร่ำลือว่ามีดวงวิญญาณเร่ร่อนเข้ามาสิงสถิต โดยเฉพาะเรื่องเล่าของผีหัวขาดที่ชาวบ้านหลายคนอ้างว่าเคยเห็นกับตา เมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมา มีชายหนุ่มผู้กล้าตัดสินใจบุกเข้าไปในบริเวณนั้น เพื่อพิสูจน์เรื่องราวที่ได้ยินมา
मैं फिर आया हूँ रात के इस टाइम पे लोकेशन विजिट करने। पहले पूरी तरह से तो बहुत गहरा है, ये भूतिया कुआं है, इस पे लगा हुआ है लॉक, ठीक है, बहुत टाइम से बंद है, कोई नहीं आता। आवाज़ आई।
และไม่นานหลังจากเริ่มสำรวจ เขาก็ได้ยินเสียงบางอย่างดังมาจากด้านหลัง พอหันกลับไป เขาก็แทบช็อก เมื่อเห็นเลือนร่างของชายแปลกหน้ากำลังลุกขึ้นจากพื้น และที่น่ากลัวกว่านั้นคือ ร่างนั้นไม่มีศีรษะอยู่บนบ่า ทันทีที่ได้เห็น หนุ่มอินเดียคิดว่าจะต้องเป็นผีหัวขาดที่ชาวบ้านเคยพบเจอแน่ๆ เขาจึงรีบวิ่งหนีออกมาจากที่นั่น ก่อนที่ตนเองจะหัวโกรนไปมากกว่านี้
बहुत टाइम से बंद है, कोई नहीं आता। आवाज़ आई।
เมื่อหลายวันก่อนมีแฟนคลับบางคนบุกเข้าไปในโรงเรียนร้างแล้วมาเล่าให้เจ้าของช่องฟังว่าพวกเขาได้ยินเสียงวิ่งตรงโถงทางเดินอีกทั้งที่นี่ก็ยังมีเรื่องลึกลับเกี่ยวกับโต๊ะหนังสือที่อยู่ภายในโรงเรียนอีกด้วย ชายหนุ่มสองคนนี้จึงถือโอกาสเข้าไปที่โรงเรียนนั้นเพื่อสืบหาข้อมูล ด้วยความที่สถานที่แห่งนี้มีขนาดที่ใหญ่มากพวกเขาจึงใช้เวลานานเกือบครึ่งชั่วโมงกว่าจะหาห้องเรียนดังกล่าวเจอได้ ก่อนจะเห็นว่าบนโต๊ะมีสมุดอยู่เล่มหนึ่งที่ถูกวาดด้วยใบหน้าแปลกๆเป็นหน้าของผู้หญิงผมยาวที่มีน้ำตาไหลออกมาคล้ายกับเลือดดูแล้วสยองยิ่งกว่าอะไรดี
あ、畳の部屋だ。え、え、なんか、絶対これ。
ちょっと待って、ゾワッとしたぞ。
絶対これだね。これだよね。うわ。
แต่นอกจากสมุดเล่มนี้แล้วทั้งสองก็ไม่เจออะไรเพิ่มเติมจึงว่าจะเลิกภารกิจแต่ก่อนกลับก็ได้ถ่ายรูปเอาไว้ซึ่งรูปที่ถ่ายออกมานั้นก็ทำให้ทั้งคู่ถึงกับขนลุกเกลียว เนื่องจากในภาพมีรูปร่างสีดำคล้ายมนุษย์กำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้ของโต๊ะตัวนั้น ซึ่งในตอนที่ถ่ายภาพพวกเขาไม่ได้เห็นรูปร่างนั้นเลย และอาจจะเป็นไปได้ว่าสิ่งนี้อาจจะเป็นเรื่องลึกลับของโรงเรียนที่แฟนคลับมาเล่าให้ฟังก็เป็นได้
ほら。
ああ、
え
あ、あ、
え、わか、み見えるでしょ
あ、あ、見える見える。え、この黒い塊でしょ？
これ。 <laughs> これ何？
う、うわうわうわ。うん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 
これはちょっとあれだね。
うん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 。
まあもう一回行かないことには。あの椅子に座ってもないし、まだ。
これ、ヒロ君が。
ชายหนุ่มเจ้าของคลิปได้รับฟังข่าวลือประหลาดเกี่ยวกับห้องน้ำในโรงเรียนจากพ่อของเขาซึ่งทำงานเป็นภารโรง พ่อเล่าให้ฟังว่าในช่วงกลางดึกมักจะได้ยินเสียงกระซิบเบาๆดังมาจากในห้องน้ำทั้งที่ไม่มีใครอยู่แถวนั้นเลย ด้วยความอยากรู้ความจริงเขาจึงตัดสินใจแอบซ่อนตัวอยู่ภายในห้องน้ำรอจนถึงเวลาดึกเพื่อพิสูจน์ด้วยตาตัวเองว่าเสียงนั้นเป็นเพียงจินตนาการหรือว่ามีบางสิ่งกำลังซ่อนตัวอยู่ในเงามืดของห้องน้ำแห่งนี้จริง ซึ่งชายคนนี้เองก็บอกว่าบรรยากาศในห้องน้ำนี้มันดูน่ากลัวไม่แน่ว่าเรื่องเล่าที่ได้ยินมาจากพ่ออาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้ แต่เมื่อเขาเดินตรวจสอบไปทั่วๆก็ยังไม่เจออะไรที่ผิดปกติ
I'm like, I'm in here, bro, just alone. And it's like mad weird, bro. Cause like, what if there was some monster or some shit just pop up on me? That shit would be crazy, bro. There's nobody in here. You could come out and shit. I don't even know, bro, but yeah, there's nobody right here, bro, but this shit's crazy, bro.
I don't know, but that shit's mad weird.
จนกระทั่งอีกไม่กี่วินาทีต่อมา เมื่อเขาหันกลับหลังไปอีกครั้ง ก็พบว่าบานประตูห้องน้ำมันได้เปิดออกเองโดยอัตโนมัติ จังหวะต่อมาก็มีศีรษะประหลาดชะโงกออกมาจากในห้องอีกด้วย ก่อนที่สิ่งนั้นจะชักถอยกลับหายเข้าไปดังเดิม ทำเอาชายหนุ่มถึงกับอุทานออกมาด้วยความกลัว พอเจอเข้ากับตัวแบบนี้ก็ตอกย้ำความมั่นใจว่าสิ่งที่ได้ยินมานั้นไม่ใช่ข่าวลืออีกต่อไป
This shit's crazy, bro. I don't know, but that shit's mad weird. What the fuck? What the fuck?
Ramoji Film City นอกจากจะเป็นสถานที่สำหรับถ่ายทำภาพยนตร์ชื่อดังของอินเดียแล้ว ยังมีอีกด้านที่น่าขนลุกไม่แพ้กัน เพราะตลอดหลายปีที่ผ่านมา มีเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับผีและวิญญาณที่สิงสู่อยู่ในหมู่บ้านข้างๆของสตูดิโอแห่งนี้ นาเรสจึงเดินเท้าเข้าไปในหมู่บ้านแห่งนั้น เพื่อตามหาความจริงที่ซ่อนอยู่ ซึ่งเขาต้องเดินผ่านหินที่ถูกวางเอาไว้เหมือนเป็นกำแพง จังหวะที่นาเรสกำลังเดินผ่านสิ่งนั้น ทันใดนั้นก้อนหินก็ได้ร่วงลงมา ทั้งที่ยังไม่มีใครไปสัมผัส นับว่าเป็นจุดเริ่มต้นของความน่ากลัวที่เขาจะได้เจอในคืนนี้
వామ్మో ఓరి నాయనోయ్, ఏంటి భయ్యా ఇక్కడ ఎన్ని సౌండ్లు? ఇద్దరు ఉన్నప్పుడు ఎన్ని సౌండ్లు రాలే. ఏయ్ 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 అంటే గాలికి పడతా ఉంటాయంట అప్పుడప్పుడు, లేదంటే స్లిప్ అవుతాయా? ఇక్కడ కూడా పడ్డాయి కదా చాలా. సో అదే విధంగా అక్కడ పడి ఉంటాయి. సర్లే, ఇందులో పెద్ద వింతేముందా?
ต่อมาชายหนุ่มได้เจอกับบ้านหลังหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆ เมื่อเขาเพ่งเล็งอยู่ที่บ้านหลังนั้นได้สักพัก ก็ได้มีศีรษะสีดำโผล่ออกมาที่ชั้นสอง พอดูจากลักษณะแล้ว ถึงจะมีความคล้ายมนุษย์ แต่ก็ไม่ใช่สักทีเดียว เพราะสิ่งนั้นดูแปลกมาก อีกทั้งดวงตาก็มีสีขาวใหญ่ผิดจากมนุษย์ทั่วไป ด้วยความสงสัยเขาจึงรีบขึ้นไปตรวจสอบ แต่พอมาถึงชั้นสอง สิ่งที่เขาได้เห็นเมื่อครู่ก็หายไป อย่างกับไม่เคยมีอยู่จริง
ఎవడైనా ఉన్నాడా? దీని అమ్మ ఎవరు? దీని అమ్మ ఎవరి జీవితం? బాబోయ్, పైన ఎవడో ఉన్నాడు, పైన ఎవడో ఉన్నాడు.
หากคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ